สวัสดีครับก็พบกับผมกันในช่องเว็บทีเด็ดบอลกันอีกทุกวันเป็นประจำครับกับบทวิเคราะห์คู่บอลที่น่าสนใจครับประจำวันที่สามครับวันนี้ก็มีมาให้ติดตามกันอีกสามคู่ที่น่าสนใจครับก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับก็เป็นคู่ระหว่างครับแคเมอรูนครับเจอกับทางด้านอียิปต์ครับก็เป็นฟุตบอลทางด้านแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับส่วนฟอร์มสถิติของทางด้านเจ้าบ้านแคเมอรูนครับก็ชนะไปถึงห้าครับแล้วก็เสมอหนึ่งครับส่วนทางด้านของอียิปต์เกมล่าสุดครับก็ชนะสองเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งครับวันนี้เปิดมาที่ราคาทางด้านแคเมอรูนก็เป็นต่อปอปอครับถึงแม้แคเมอรูนจะมีผลงานในดีอยู่บ้างครับแต่ต้องบอกว่าสถิติที่เจอกันครับก็ค่อนข้างเป็นรองทางด้านอียิปต์ครับว่าอียิปต์มีสถิติค่อนข้างดีกว่าครับวันนี้เจ้าบ้านต่อปอปอเป็นนี้ครับก็ให้ลงไปทางด้านอียิปต์ครับโอกาสเสมอแล้วก็ ลุ้นเบียดชนะก็มีอยู่ครับสำหรับคู่นี้ครับก็ให้ลงไปทางด้านอียิปต์เลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับแล้วก็ไปตอนที่คู่ที่สองครับก็เป็นฟุตบอลทางด้านสเปนโกปาเดเรครับคู่ระหว่าง เรอัล โซเซียดาดครับเจอเจอกับทางด้านเรอัล เบติสครับ ส่วนฟอร์มหกเกมของทางด้านเจ้าบ้านเรอัล โซเซียดาดครับก็ชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับ ส่วนหกเกมของทางด้านทีมเยเรเบติสครับหกเกมล่าสุดก็ชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมฟอร์มค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับแล้วก็สถิติก็ค่อนข้างสูสีครับปัดแพ้ปัดชนะครับ ส่วนวันนี้ครับราคาเปิดมาที่ทางเจ้าบ้านเรอัล โซเซียดาดต่อปปครับผมมองว่าครับเรอัล เบติสครับชนะสามเกมหลังครับรวมทุกรายการครับโดยรวมได้ทั้งสิบประตูแล้วก็เสียประสองแค่ประตูเท่านั้นเองครับส่วนฟอร์มแนวรุกก็แนวรับก็อยู่ค่อนข้างถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับแถมเกมหลังที่พบกันครับก็เป็นทางด้านเรอัล เบติสครับชนะไปถึง สี่ศูนย์ ครับวันนี้ครับก็ให้ลองไปทางด้านเรอัล เบติสได้เลยครับสลับในคู่นี้ครับแล้วก็ไปต่อที่คู่สุดท้ายครับก็เป็นฟุตบอล สเปนโกปาเดเลเช่นเดิมนะครับก็เป็นคู่ระหว่างทางด้านเอบินบาครับเจอกับทางด้านเรอัลมาดริดครับฟอร์มหกเกมของทางด้านเจ้าบ้านครับชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับส่วนทางด้านเรอัลมาดริดครับหกเกมล่าสุดครับก็ชนะสามเสมอสามครับ วันนี้ครับเปิดมาที่ราคาปอปอครับแน่นอนครับคู่นี้ก็ต้องอยู่ทางเรอัลมาดริดแน่นอนครับเพราะว่าทั้งชื่อชั้นและก็กระดูกบอลนักเตะยังไงก็ดูแข็งแกร่งกว่าเจ้าบ้านแน่นอนครับ ถึงแม้จะเสมอสองหลังติดและก็ไม่แพ้หกเกมรวมทุกรายการครับแถมชนะมาสี่เกมหลังที่พบกันด้วยครับคู่นี้ก็ให้อยู่ไปทางด้านเรอัลมาดริดได้เลยครับแค่ปอปอครับน่าจะไม่พลาดครับเอาละครับสำหรับสามคู่ที่น่าสนใจวันนี้ครับก็มีเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็รองเรอัลเบติสแล้วก็รองด้วยอียิปต์ครับฝากไปด้วยนะครับสำหรับสามคู่ครับเอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอผมกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ